ประธานที่เคารพค่ะดิฉันกิตธัญญาวาจาดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่สี่พรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอวารินชำราบอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนำเรียน ท่านประธานดังนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะดิฉันได้รับความ เห็นใจเห็นอกเห็นใจจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียน อนุบาลวารินชำราบก่อวิทยาคารค่ะขอสะพานลอยข้ามทาง บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะคะเพราะว่า ดิฉันขอภาพสไลด์ด้วยค่ะ เพราะว่าเด็กนักเรียนที่ข้ามถนนทางหลวง ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุกับนักเรียนเป็นอย่างยิ่งทำให้ครูอาจารย์หมายถึงรวมถึงตัวท่านผู้อำนวยการเองค่ะต้องพานักเรียนข้ามถนนในทุกๆวันค่ะ เรื่องที่สองค่ะขอก่อสร้างเกาะกลางถนนบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดบริเวณหน้าค่ายสรรพสิทธิประสงค์ถึงแยกบ้านบัวท่าบัวเทิงค่ะ เรื่องที่สามค่ะซ่อมปรับปรุงผิวจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลขสองสี่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีถึงหน้าที่ทำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะเร่งรัดในการขยายช่องจราจรจากสองเส้นช่องทางเป็นสี่ช่องทางจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งนะคะเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีจากแยกบัวท่าบัวเทิงนะคะถึงแยกตลาดเจริญศรีค่ะ และดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากองค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นค่ะของตำบลโนนพึ่งได้ลงพื้นที่ไปดูนะคะบริเวณอ่างเก็บน้ำต่างๆนะคะในเขตอำเภอวารินชำราบดิฉันลงพื้นที่ไปพร้อมกับท่านธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชคนะคะนายกตำบลโนนพึ่งท่านเฉลิมพลมาลาคำค่ะนายกตำบลท่าลาดและท่านสกลโสมเจตลินค่ะตำบลคูเมืองแจ้งว่าปัจจุบันนี้แหล่งกักเก็บน้ำที่ประชาชนได้ใช้ในการเกษตรหรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือแม้แต่ใช้ดื่มกินนะคะได้ตื้นเขินแล้วก็แห้งแล้งค่ะดิฉันจึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้เข้ามาดูแลค่ะนำงบประมาณมาขุดลอกแล้วก็ขอในเรื่องของฝายกักเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำต่างๆค่ะดิฉันก็ขออนุญาตนะคะท่านรัฐมนตรีธรรมนัสค่ะฝากอำเภอวารินชำราบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านธรรมนัสไว้อีกหนึ่งอำเภอนะคะหวังว่าสิ่งที่ดิฉันได้พูดในวันนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้นำไปแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบกราบขอบพระคุณค่ะ